สวัสดีครับ มาผมมาพอกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญนะครับ เหมือนกับเหมือนเดิมมื้อนี้ เป็นวันจันทร์นะครับ ที่สิบแปดเนาะ สิบแปดหรือสิบเก้า <laughs> อ่ะมื้อนี้เซลล์อาร์ตพาพี่พาน้องมาที่สาขากันทรารมย์นะครับ กันทรารมย์เนาะบอกง่ายๆพาเพิ่นลูกค้านะครับ มาเลือกรถ เพิ่นอยู่ใกล้ ทางกันทรารมย์นะครับเลยพาพาเพิ่นมาเลือกอยู่พี่ เป็น อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เพิ่นมาเลือกรถนะครับเลือกเพิ่นวันพฤหัส นะครับ นะเพิ่นก็ออกไปแล้วที่คันที่สามนะครับ คันที่สาม ดาวอยู่สองแสนห้านะครับ ผ่อนปีละเก้าหมื่นกว่าบาทนะครับหกปีนะครับอุปกรณ์ครบชุดนะครับใบมีดผานโรตารี่เนาะ อ่ะตอนนี้ก็ มาเลือกรถเอานะครับ อยู่ไกลทั้งไหนกะ เขา พาไปได้หมดนะครับ อยู่ไกลกันทรารมย์กับพาเขากันทรารมย์ครับอยู่ไกลสำโรงทาบกับเขาสำโรงทาบนะครับ อยู่เขา ไกลเมืองกับพาเขาในเมืองนะครับศรีสะเกษเนาะ อ่ะเป็นเครือเดียวกันนะครับพี่น้อง เป็นเครือเดียวกันนะครับสามารถ พาลูกค้ามาเลือกรถได้ นะครับ ผู้คนอยากเลือกนะครับผู้คนบ่อยากเลือกก็บ่เป็นหยัง นะครับ บ่อยากเลือกก็เอาตัวใส่หลังคาให้เลยก็ได้นะครับ อ่า เบิ่งหมายเลขงามๆมันนะครับ เผื่อมันมัน เออ เผื่อมันมันงวด วันที่ วันที่หนึ่ง รถอยู่นี่ก็มีหลายคันนะครับมีหลายคัน นะครับ เลือกเอามักตัวใดนะครับ ของรถเพิ่น นะครับ เป็นลูกค้าเกรด เอ นะครับบ่ต้อง ตรวจประเมินยากนะครับมีประวัติเก่าอยู่แล้ว นะครับคนค้ำก็บ่ต้องใส่นะครับสามารถ ออกรถได้เลยนะครับ แต่เป็นลูกค้ามีประวัติกับคูโบต้าอยู่แล้วมันจะง่ายนะครับบางเทื่อลีสซิ่งมันก็ จะบ่เข้าประเมินนะครับ มันก็จะนั่นเลย โทรถามนะครับโทรถาม เพราะว่ามันมีประวัติเก่ามีอันนั้นนั่นเก่าอยู่แล้วนะครับมันก็จะง่ายนะครับ คีย์ข้อมูลเข้าไป นะครับก็ประมาณ บ่ถึงฮอด มื้อหนึ่งว่าง่าย อย่างช้านี่ก็คือมื้อหนึ่งนะครับอย่างเร็วก็อยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็แล้วนะครับ เช็คแล้วเพิ่นก็จะ ออกข้อมูลให้เลยนะครับ เป็นเคยซื้อเคยอันนั้นอยู่แล้วก็ง่ายนะครับ นะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับอ่าฟรีดาวน์ก็ยังมีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดอยากได้ฟรีดาวน์ก็มีให้นะครับผ่อนปีหน้าคือเก่า นะครับ ผ่อนงวด อ่าใหญ่นะครับ งวดใหญ่มกอ่าธันวานะครับธันวาปี หกเก้านะครับสำหรับรถ อ่าแทรกเตอร์นะครับอ่า รุ่น แอล ห้าสิบ สี่สิบ นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้ นะครับแต่ว่าตัวนี้ของเพิ่นก็ อ่าเป็น อ่าลูกค้าเก่านะครับแล้วก็ เคยซื้ออยู่แล้วนะครับเพิ่นก็มาเลือกรถนะครับ อันนี้ก็นี่ละนะครับโชว์รูมสาขากันทรารมย์เนาะ ก็ลมลมเย็นดีแหละพี่น้องอ่า ลมเย็นดี นะครับ ก็ เอนะครับเพิ่นก็มั่นใจ ได้นะครับกับทีมงานอ่า คูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับสาขาราษีไศลนะครับ แล้วก็เครือคูโบต้า เลาเจริญนะครับ อ่ะรถอยู่นี่ก็มีนะครับหลายคันนะครับ เป็น สี่สิบ เป็น ห้าสิบ นะครับเป็นมีรถเกี่ยว นะครับ ถือว่าเป็น สาขาอีกสาขาหนึ่งที่ขายดีนะครับเพราะว่าเพิ่นมี เซลกาเนาะอยู่นี่นะครับ ตั้งหัวหน้ากาเพิ่นก็ ถือว่า แฟนพันธุ์แท้เพิ่นก็หลายคือกันนะครับ ของเซลอาร์ตก็บ่ใครปานใดดอกแต่ว่าก็พอได้ มีคนโทรมาคุยแหน่อยู่ <laughs> แต่บ่ใครหลายคือเพิ่น นะครับอ่ะ จังใดก็ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เดี๋ยวพาเพิ่นไป กินกาแฟกินโอวัลตินนะครับ นี่ละบรรยากาศทั้งสาขากันทรมนะครับ ผู้ใด เดือนนี้นะครับเดือนนี้ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากจะฟรีดาวน์นะครับสำหรับแท็กเตอร์ก็ โทรเข้ามานะครับหรือว่า อยากคู่ แบบใดนะครับรุ่นใดนะครับ รถมีหลายรุ่นนะพี่น้องแต่อยู่นี่มันก็จะบ่มี หลายรุ่นเนาะมันก็จะมีแค่ หกสองนะครับ แต่ว่าอยู่ในเมืองก็จะมีหลายแน่นะครับ ตอนนี้ นะครับ เอา เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ละกันพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่สำหรับช่องเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเลาเจริญ นะครับแล้วก็ ฝากทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้ำนะครับผู้ติดตาม สองพัน กว่านะครับดันให้มันถึง สามพัน นะพี่น้องเด้อ นะครับ อ่ะแค่นี้ละกัน สวัสดี ครับ